เงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 ออกแล้ว คุณรับเงินรอบไหน วันสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำกำลังมาถึง เงินเดือนตุลาคม 2568 ออกรอบแรกแล้ว พร้อมให้คุณวางแผนการเงินซื้อของและใช้ชีวิตยังมีความสุขแต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนอาจเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึงและอาจสร้างความสับสนให้กับบางคนวันนี้เราจะพาคุณไปขุดหาข้อมูลลึกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้และอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆ เงินเดือนออกแล้ว แต่คุณรับรอบไหน กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำตุลาคม 2568 แบ่งออกเป็น2รอบ ดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 โอนเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 แล้วทำไมต้องแบ่ง2รอบ คำถามนี้อาจเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยสนใจถามแต่จริงๆ แล้วนโยบายนี้มีเป้าหมาย เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น โดยเริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกรับเงิน2รอบสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละ1ครั้งในช่วงเวลา 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัดการแจ้งความประสงค์นี้จะมีผลต่อเงินเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปส่วนผู้ที่ไม่แจ้งจะได้รับเงินเดือนในรอบที่2เท่านั้น ปฏิทินเงินเดือนที่คุณควรรู้ ตุลาคม 2568 รอบ 1 1 เศษ6ส่วน10 และรอบ 2 2 เศษ8ส่วน10 พฤศจิกายน 2568 รอบ 1 14 11 และรอบ 2 25 11 ธันวาคม 2568 รอบ 1 16 12 และรอบ 2 25 12 คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือน ช่วยให้ข้าราชการจัดการเงินได้ดีขึ้นจริงหรือไม่ หรือแทนที่จะเป็นเรื่องที่ทำให้สับสนและยุ่งยากขึ้น ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์